เรากำลังจะมุ่งหน้ากลับกรุงเทพมหานคร โดยนะครับ เจ้า Seahorse ลำนี้นะครับ Seahorse เจ้าม้าน้ำจะออกจากท่าเรือหน้าทอนที่สมุยนะครับบ่าย 2ถึงกรุงเทพพรุ่งนี้ก็ประมาณเที่ยงแหละครับ รวมระยะเวลาก็ 22 ชั่วโมงพอดี ตอนนี้ที่สมุยนะครับ สวยมากสวยจริงๆ ทะเลสวยท้องฟ้าแบบอลังการงานสร้าง อยู่ตรงบริเวณท่าเรือแล้วนะครับ สวยงามจริงๆ เรือจะออกตอนบ่าย 2ครับ ทะเลสวยจริงๆเลย สมุยน่าเที่ยวเลย ดูทะเลเขานะครับ สวยมาก มาสมุยคือแบบโอ้โหวันนี้แบบได้รับแสงแดดวิตามินซีวิตามินดีเต็มๆเลย <laughs> เขาเปิดให้เช็คอินหรือยังเนี่ย